กะเอา
ครับผม คุณแม่สุภาพ
นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ
คุณแม่สุภาพบอกมาเอาบักหุ่งไปตำว่าซั่น
ว้า ที่กินเบิดสมอ
โอ้ย
เจ๊
หุ่งมึงจูพี่ก็มีได้พี่น้อง พูดหนังบักหุ่ง นี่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 หน่วยนี่กระสุก โอ้ เอาได้บ่ล่ะตั้นอีกหน่วยหนึง
บ่เราเอาหน่วยเดียว
ฮะ
เอาหน่วยเดียว
เอามันสุกเลยเด้อ
เอากะไว้มันกินสุกครับ
โอเค
เออฟักฝานไว้เนาะ บ่ทันได้ไปดอกปลูกระบ่อันนั่นน่ะ
กินตำหุ่ง
ปลูกกันนั่นละบ่
คุณแม่สุภาพแล้วส่วนกินตำหุ่งมึง ต้นบักหุ่งเราดกขนาด เราก็จ่อหู้เราเป็นคนบอกตาหน่อยจ่อหู้นะครับผม จ่อหู้ โอ้เราก็จ่อหู้คือกัน เราอยู่ไกลทางเราก็เอาผ้าคลุมไว้ ครับ
ไปก็คืออยากกับบักหุ่งไปบ่มีหมู่กิน
เราส่วนกินตำบักหุ่งครับ
ไปก็บ่ทันได้กินข้าวดอกไป้อัน
โอ บักอือคือเป็นน้ำมันเถอะ
ปลูกปลามาผู้ใดเอาบักอื้อมาให้เจ้านี่ ผู้ใดเอาบักอื้อมาให้เจ้า
บ่บ่บ่
บ่
บ่บ่บ่ ฝานหูบักหุ่งเฮิมพี่น้อง เดี๋ยวฝานไว้ก่อนไปรับน้องนี่ก่อน จังสิมาตำ ครับ ลูกค้ามาแม่สุภาพ ลูกค้ามาซื้อของ ครับ โอ้หุ่งเฮิม
เราอยู่ผู้เดียวเราบ่ได้กินฮอดเขา
ฮะ
เราอยู่ผู้เดียวเราบ่ได้กินฮอดเขา
ตำเนาะ
ตำแซ่บได้บ่คุณผู้ชม
บักหุ่งเฮิม เก็บใหม่ๆจากต้น
เออ
<laughs>
เอออย่าจม โอ้ย
ลูกค้าไปแล้วเด้อลูกค้าไปแล้วเด้อ เพิ่นถาใครอยู่เด้อแม่ หวานบักหุ่ง ย่ำไว้
อีส่วนเรา
ก็บ่ทันได้กินข้าวดิ
เราอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวตาหน่อยจะไปฮับนี่เน่ก่อนก็สั่น ให้แพ้ว่า ปานบักหุ่งอยู่นี่ล่ะ
ซื้อกระเทียมให้แม่นะไม่ได้ค่ะ
ข่อยบ่ฮู้แล้วไปนำกันโลดเอ้า ฮะโอเคพี่น้องอีกไปฮับนี่เน่ก่อน <laughs>